สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ มานี่ มีเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์ มีแม่ครัวมาจ้ะ มีแม่ครัวมามาเฮ็ดลาบหมูให้กินหมูเมืองจันทน์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นลาบจังใดพี่น้อง ข่อยก็บ่เคยกินแต่ยามกินก็แซ่บๆเด้พี่น้องมันเพิ่นบ่ได้ลาบคือจังบ้านเฮาเนาะพี่น้องเพิ่นลาบอีกอย่างหนึ่งเนาะเพิ่นลาบแบบ เขาคือจังบ้านเขานั่นล่ะคือจังคันว่าทางเหนือก็ลาบอีกอย่างหนึ่งทางอีสานก็ลาบอย่างหนึ่งทางภาคกลางก็ลาบอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องแต่ก็กินได้หมดทุกอย่าง <laughs> ทางเหนือก็ลาบอันส่วนสิได้กินก็เครื่องมื้อ ทางอีสานก็ลาบเอ่อห้านาทีจังซี่นะ ทางทางภาคกลางก็จักนาทีบ่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่าจักนาทีพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้ะไป เห็นแต่ทางหลังแวบๆหัวสีแดงๆพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง คุณพี่สวัสดีค่ะ หันมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> พามาดูแม่ครัวจ้ะแม่ครัวอันลาบหมูจ้ะ อันลาบหมูแบบทั้งอันทั้งอัน เพิ่นลาบจังไหนบุ๊พี่น้องเพิ่นก็ลาบกันแกก็น่ากินนะ อันนี้เพิ่นอันอันนี้คือลวนคั่วหมูใช่ไหม
จ้ะ
คั่วหมูให้สุกใช่ปะ
คั่วหมูให้สุกให้แห้งเลย
คั่วหมูให้สุกให้แห้งแล้วก็ ใส่เครื่องที่หลังใช่ไหม
จ้ะ
ใส่ต้นหอมกระเทียมอะไรเหมือนเราปะ
จ้ะ
อ๋อไอ้นั้นไอ้นั้นเครื่องลาบใช่ปะไอ้นั้นเครื่องลาบใช่ไหม
จ้ะ
ไหนไหนเดี๋ยวมาดูมันเครื่องลาบ อ๋อพี่น้องไหนโอ้ยไม่เห็นพี่น้องไม่เห็นนี่นี่นี่ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยว อันนี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอันนี้เครื่องลาบพี่น้อง เครื่องลาบซื้อมาจากเมืองไทยนํ เครื่องลาบจ้ะ เครื่องลาบเครื่องลาบอ๋อใส่อย่างสี่ไปเนาะ เขาจะแซ่บนะเป็นตาแซ่บหลายนี่แหละเป็นกระใส่อันนี้น้ำ ลาบมาจากอันทางอัน จันทบุรี อืม ข่อยกระเทศอันนี้พี่น้องก็กระเทศอัน อันเมี่ยงปลา
ปลาตัวใหญ่ๆนั่นเลยนะสามตัว
เมี่ยงปลาอันนั้นอันปลากระพงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเมี่ยงก็จะเฮ็ดข่อยให้เอื้อยแล้วเฮ็ดลาบเขาก็เฮ็ดเมี่ยงปลาพี่น้องเดี๋ยวมานี่ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้พี่น้องนี่ air fry นะพี่น้องนี่เนี่ย air fry ว่าเป็นเฮ็ดจังใดเนาะว่าเป็นอบจังใดเฮ็ดจังใดพี่น้องนี่นี่ เนี่ยใส่ง่ายพี่น้องนี่ใส่ง่ายง่ายนะ เนี่ยใส่ง่ายมากเลย เดี๋ยวว่าเกิดว่าอยู่เมืองไทยมีก็อยากพี่น้องไทยเฮาซื้อไว้อบแนวกินเนาะนี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเนี่ยเบิ่ง นี่ ดึงออกมาสิพี่น้องบ่นี่ เฮาก็ใส่หยังใส่ไหนลงไปแล้วก็ตั้งนาทีตั้งความร้อนเนี่ยพี่น้องนี่ตั้งอุณหภูมินี่มองนี่ตั้งอุณหภูมิอันนี้ก็ตั้งเวลา พอตั้งแล้วเฮาก็กดลงไป นี่มีสองหัวพี่น้อง อันนี้มีสองหัว ทั้งพี่กับอบได้คือกันอันนี้ก็หัวหนึ่ง ทั้งพี่กับหัวหนึ่งนะ นี่มันนี่เลยสิมาอบอันนั้นพี่น้องมันนี่เลยสิมาอบปลากระพง ปลากระพงมันมีเอื่อยแล้วซื้อมาเนาะนี่ปลากระพงตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งปลากระพงก่อน เดี๋ยวพี่น้องดูปลากระพงก่อน
ปลากระพง
ปลากระพงขาวเนาะน้องเบิงโอ้อยู่ในถุงคุณพี่แกะให้หน่อยเถอะ
ไม่มี
ไม่เป็นไรจ้ะ เออแล้วแกะเบิ่งปลากระพงตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเออแล้วซื้อมา ก็จะเอามากินกินเมียงเฮ็ดเมียงกินอบปลาเผาปลากินเมี่ยง เนี่ยให้เออแล้วแกะเบิ่ง
ก็ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้พี่ยกให้ดูโอ้พี่น้องปลากระพงขาว
ตัวใหญ่
โอ้
ๆสามตัวใหญ่
ไหนดูสิ สามตัวเลยเหรอ
ๆจ้ะ
โอ
ไม่ใช่ตัว้ใหญ่ๆนั่นเลย
สามตัวใหญ่ๆเลย พี่น้องเบิ่งปลากระพงขาวสามตัวใหญ่ๆเลยนี่
จะทำจะทำกี่ตัวเนี่ย
สองตัว
สองตัวนะ
จ้ะ
เอาไว้ตัวหนึ่งเนาะ
เอาไว้ตัวหนึ่งเอาไว้ไว้ทำน้ำยาขนมจีนเนาะ
ใส่ถุงเนี่ยเนาะ
จ้ะเอาไว้ทำน้ำยาขนมจีน
เออ
มันมีตัว
เอาห่อคลีนฟิล์มมาก่อนดีกว่ามั้ง
ห่อเนาะ เอาไว้ทำน้ำยาขนมจีนตัวหนึ่งเนาะพี่เนาะเอาตัวใหญ่เอาตัวตัวใหญ่ไว้ทำนี่ตัวใหญ่
ห่อคลีนฟิล์ม เอาตัวใหญ่ อันเนี้ยนะ
จ้ะเอาไว้ทำน้ำยาขนมจีนกินนะเอ้ยเนาะ
อืม
แล้วก็
ตัวเดียวก็พอแล้วเนาะ
เอาตัวเดียวก็พอน้ำยาขนมจีนเดี๋ยวมันข้นไปไม่อร่อยทำน้ำยาลาวกิน
ใส่
น้ำยาบ้านเราน้ำยาเนี่ยแล้วก็จะกินกับนี้พี่น้องนี่สลัดจ้ะสลัดก็จะกินกับอันนี้สลัดนะ
อืมเอาถุงอันขาวอันนี้มา
อืม
จะเก็บไว้เลย
จะกินสลัดอันนี้ กินกับสลัดนี่กินแล้วก็ติตำแจวใส่นะพี่น้องเนาะตำแจวแล้วก็ตักแจวใส่กับนี่ก็จะกินกับอัน
ตัวนี้เหรอตัวนี้ใช่ไหม
ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้น่ะไว้กินนะ
มัน มันก็ใหญ่เหมือนกันเลยตัวนี้ก็ใหญ่ตัวนี้ก็ใหญ่
ใช่ไหม นั่นแหละเอาไว้ทำน้ำยาขนมจีน นี่เอาไว้ทำน้ำยาขนมจีนหนึ่งตัวพี่น้อง นี่อันสองตัวนะก็จะกินอันนี้เมื่อแรกเมื่อแรกนี่มันสิกินเหลือปะเนาะสองคนนี่ ทำไมจะกินเหลือนี่ กินอ่ะน่ะเออ เขาเรียกอะไรนะ โอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเปื้อนเออ กินกับอัน กินเมี่ยงเออเว่าไปถือโอ้ยเนาะประเทศไทย เออจะกินเมี่ยง
เอากระดาษหนังสือพิมพ์มา
ไม่ต้องใส่หนังสือพิมพ์หรอกมั้ง
เอากระดาษนี้มา
เพราะว่ามันจะมันจะติดมันจะติดช่องแข็งพี่
เนาะ
เออมันจะติดช่องแข็ง
ยางมา
เอาเจอายานั่นไงยางเยอะแยะ อืม นั่นแหละ เอามันไปใส่เห็ดน้ำยาขนมจีน
เดี๋ยวฉันเอาไปใส่เองที่ของ
หรือ หรือหนูจะทำพรุ่งนี้น้ำยาขนมจีน
Up to you พรุ่งนี้ฉันกลับบ้านเนาะ
เออเนาะ โอเคโอเค
ก็ทำไว้ดิทำไว้เลยกินถ้าขยันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนว่า เดี๋ยวก่อน
ถ้าไม่ขยันก็ไม่ได้ทำ
เอาเอาไว้ในตู้ธรรมดาก่อนเดี๋ยวเผื่อหนูทำพรุ่งนี้น้ำยาขนมจีน
ตู้ไหน
เออไม่ไม่ได้เป็นไรเอาอบเอาไว้อบเอาไว้อบแล้วก็อบไว้เออใช่ใช่ใช่
เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตัดสินใจไม่ถูก
อบไว้หน่อยแล้วก็ก่อนจะทำขนมจีนเราต้องอบแล้วใช่ไหม อบให้มันแห้งก่อนแล้วก็มาต้มใส่หม้อนั่นอืมพี่น้องเนาะเขาจะเห็นยากระปุ่นมืออื่น
ทำไปทำมาเดี๋ยวหมูไหม้
เออเนาะเอามาคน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 เดี๋ยวก็จะคนคนพี่น้องคนหมูเอ้ยแล้วคน นี่
แห้งยังแห้งแล้ว
แห้งยัง
แห้งแล้วใส่น้ำปลา
เอาใส่น้ำปลาเลยเหรอ
ใส่น้ำปลา
เอาใช่ป่ะ
ปรุงไปทีเดียวเลย
เอาเหรอ ลองเบิ้งเพนเอาเป็นปรุงไว้ทีเดียวเลย
มันจะได้เข้าพริกเข้าเกลือเข้าเค็ม
ใส่น้ำปลา
คน
อืม
เดี๋ยวสิ
ใส่อะไรอีก
เดี๋ยวสิใจเย็นๆ ใส่น้ำปลาแล้วคนให้มันเข้ากันแล้วให้มัน ให้มันแห้งๆก่อนแห้งยัง
ใส่ แห้งแล้วเอ้ย
แห้งเลยแห้งก็ปิดไฟเลยแล้วก็ใส่เครื่องทีหลังให้มันอุ่นๆ
อ๋อเหรอ
ใส่ร้อนๆ
ปิดไฟเหรอ
เออ
แล้วก็ปรุงเครื่องที่อ๋อใช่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 
ก็มันสุกแล้วไง ไม่งั้นมันก็แฉะแดะ
อืม อืม หนูก็ไม่เคยเนาะหนูก็เคยทำแต่ลาบที่บ้านเนาะ
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยดูก็แล้วกัน
นี่
ดูเครื่องปรุงหมดแล้ว
อันนี้เครื่องปรุงมันพี่น้องอันนี้เครื่องปรุงเพิ่น
แล้วลาบ จันจินตนาการอยากกินลาบใส่ถั่ว <laughs> แห้งละแห้งละ
แล้วก็สิใส่
เริ่มแห้งละ
ใส่ข้าวคั่วใส่บักพริกป่นน่ะเนาะ
จ้ะ
ว่านะ
อย่างนั้นแหละ เพราะว่ามันไม่ได้เผาข่าเผาตะไคร้หรอกมัน
ต้องเผาข่าตะไคร้ด้วยเหรอ
บ้านท่านเขาทำเขา เผาข่าเผาตะไคร้เผา
เหรอ
กะปิเผา
อู้หลายอย่างแท้
หอมเผากระเทียมทุกอย่างเลย
อันนั้นมันลาบเหนือนั่นน่ะ
ลาบทั้งบ้านก็เหมือนกัน
เหรอ กว่าจะได้ก็จะได้กินก็ครึ่งวัน
<laughs> อันนี้แป๊บเดียวของเรา
อืม
อันนี้ก็ปิดไฟได้แล้วมั้ง
สู้หนูไม่ได้ สิบนาทีได้กิน
แค่ก็ใช้ได้ละ
ลาบอีสาน อร่อยด้วย
ไม่ชอบมันแฉะ
อร่อยเหาะแต่มันก็อร่อยคนละอย่างกันเนาะ โอเคปิดซาลาลานี่
เดี๋ยวรอให้มันไอ้นี่สักหน่อย
อ๋อพี่น้องระเบิง ไม่ได้ไม่ได้ใส่เครื่องใส่เครื่องเลยใช่ปะ
ยังไม่ใส่มันร้อนก็เลยไอ้นี่ไหม้หมด
อ๋อแล้วแล้วพวกไอ้นี่นะ
ไหน
นี่นี่เนี่ยพริกป่นพวกไอ้กระไอ้ไอ้กระคั่วน่ะใส่ตอนไหน
ใส่ที่หลังใส่ที่หลังเดี๋ยวตอนใส่แล้วค่อยดู
อ๋อใส่ทีหลัง โอเคจ้ะพี่น้องถ้าเบิ่งจะเข้าเนาะ พี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นปรุงเครื่องเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดจังได รอบแรกเพิ่นบีบบักนาวว่าซั่น บีบมะนาวว่าซั่น
ใส่น้ำปลาไปแล้วตอนคั่ว
ใส่น้ำปลาไปแล้วใช่ไหม
ใส่แล้ว
บีบบักนาวจักหน่วยนะเนาะบัดนี้ ใส่มะนาวพี่น้อง
ดูจากประมาณของมะนาว
ข้อยก็สิจำได้จังซี่แหละพี่น้องก็จำเอาว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแน่เนาะ ข้อยก็สิจำเอาฟูฟักลักจำเอานะพี่น้อง
แล้วก็คลุกคลุกคลิกคลิก
อืม
คลุกคลิกเข้าไป
นี่แหละเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่เนาะ เขาก็จำเอาสิแหละพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังให้กินแน่เพิ่นเฮ็ดแบบใดนะ อันเมื่อรุ่นกันว่าเขาจำบ่ได้ก็สิมาเปิดอัน YouTube นั่นแหละเบิ่งพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดใส่จังใดแน่นะ
คลุกคลิกคลุกคลิกแล้วก็ใส่เครื่องเข้าไป
ใส่เครื่องลาบพี่น้องบัดนี้ก็ใส่เครื่องลาบเนาะ อ๋อ
หอมหอม
อ๋อนี่พี่น้องเครื่องลาบ เครื่องลาบปรุงปรุงลาบสมัยสมัยมันง่ายนะพี่น้องเนาะมันง่าย อีหยังก็ง่ายไปหมดละ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปนั่งคั่วข่าคั่วตะไคร้
ก็นี่ไงมันมาในนี้หมดแล้วเนาะ
อืมใส่ไปหมดต้อง โอ้ย
อืม
มันมากเลย
นั่นแหละมันจะได้อร่อย มันไม่ใช่เรา
ใช่
อืม หอมเนาะ
แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเข้าไป
พี่น้องหอมบ่
ต้องชิมก่อนก่อนใส่ข้าวคั่ว
เอาเอาชิมด้วยเหรอ
ช้อนมาดิช้อนแรกมา มันต้องได้รสชาติก่อนค่อยใส่ข้าวคั่วไงมัน
อ๋อเหรอแล้วมันจะรู้
เวลาใส่ข้าวคั่วถ้าใส่ข้าวคั่วไปแล้วมัน มันจะเลยรสชาติ
อ๋อ อ๋อเหรอเอางั้นไปเป็น
ลองดิ
ไม่เอาจ้ะพี่ชิมไปเลย
อืม
กินยังไง รถอะไรรถวอลโว่รถไถนารถอีแตนรถแต๊กแต๊ก
นี่เนี่ย
ข้าวขัวพี่น้องข้าวขัว ข้าวคั่วจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งข้าวขัวเนาะโอ้ยคิดฮอดบ้านเนาะยามมีบุญ งานแต่งงานอย่างพี่น้องลาบเนาะลาบหมูลาบ สารพัดลาบแล้วพี่น้อง ลาบเนื้อลาบหยังเนาะโอ้ยอยากกิน
ต้องกินเปรี้ยวๆเนาะ
แล้วแต่คนทำ มันสิใส่หยังเนาะพี่น้องก็เบิ่งเนาะข้อยก็
แล้วก็ใส่
ข้อยก็บ่เคยเบิ่ง
พริกป่นเข้าไป
เอาช้อนเอาช้อนเออช้อนแห้งอืมบักพริกพี่น้อง นี่แหละหมักพริกจะบักพริกโอ้
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่บักพริกพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งซอยกันบักพริกจ้ะ สูตรไผสูตรมันอร่อยไผอร่อยมัน อืม
<laughs> เผ็ดระเบิดจะเติง ไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บอะเนาะ
ก็ว่ากันไป
ไม่ใช่เผ็ดซะจน
สูตรไผสูตรมัน
อืม
ของใครก็ของใครสิคะ
หอม หอมข้าง หอมมาก
น่ากินเนาะ
อืม รสชาติว่าโอเคแล้วนะ
อืม
อยากจะใส่ผงนัวหรือเปล่า
ใส่ไปผงวิเศษไม่ใส่ได้ไงคะ ถ้าไม่ใส่ผงวิเศษน้องไม่ชอบ
เห็นแต่กินหมดเลย
กินอยู่แต่ก็มีรสชาติว่าขาดผงวิเศษ
ช้อนเดียวก็พอแล้วเนาะ
สอง
โอ้ย มากไปปะ
ไม่มาก
พอละ
เดี๋ยวเจ้าของผงชูรสขายไม่ออกต้องกิน ต้องปิดฝาดีๆคุณพี่เดี๋ยวมันหล่น อืม ทำอะไรต้องเรียบร้อย ไม่ได้ ผงวิเศษมาแรง
ว่าจะเอาไว้กินพรุ่งนี้เนี่ย วันเอาไปกินที่ทำงาน
ก็แล้วแต่
ก็เรามีปลาแล้วไง ไม่งั้นก็เอาปลาไว้ทำทิศหน้า
ปลาไหน
เอาปลาไง
ก็ปลานี้ก็กินวันนี้ไง อยู่ก็ห่อนี้ไปกินที่โรงงานไงเอ้ย
ใช่
อืม
มะนาวพอแล้วเปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวเลยใช่ไหม
เปรี้ยวแล้ว
โอเคเอาไว้หนูทำน้ำจิ้มพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นใส่อันนี้มันแตกต่างจากเนี่ยเลยพี่น้องเพิ่นใส่บักทั่ว เพิ่นใส่บักทั่วแล้วใส่อัน
โอ้พริกนี่ใส่ไม่ไหวแล้วมั้งสงสัยจะเผ็ดแล้วลืมไปว่าใส่พริกนี่
เออ ใส่ไปไม่เป็นไร บักทั่วใส่อันหอมหัวใหญ่พี่น้องบัก
เนี่ยกลัวมันเผ็ดจัด
ใบผักชี ก็ไม่เป็นไรหรอกเอ้ยมันเยอะมันหลายอย่างไม่มีบักทั่วน้ำ ปุ่นอ่ะทั้งไทยทั้งไทยทั้งลาว ถ้าไม่ถ้าไม่นั่นก็แบ่งไว้หนูใส่ต้มจะใส่ตำนั่น เนี่ยพี่น้องเพิ่นใส่บักทั่วนะพี่น้องเขาก็นี่มองนี่ละ
คิดเอาอ่ะ
นี่พี่น้องเบิ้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 ง
ได้กินเยอะๆไงมีผัก
<laughs>
<laughs> ประหยัด
พี่น้องน่ากินบ่
ผักชีมันน้อยไปหน่อยเนาะ
ไม่น้อยหรอก โอ้มีลูกโดดลูกไม่โดดด้วย
นี่แน่นี่แน่โอ้โหได้กินเป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ย
พระกระโดดกำแพง
อืมไหน
นี่ไงลูกโดด
เอา ทำไมแม่ไม่โดดลูกโดดไปทำไมเนี่ย
<laughs> พี่น้องเอ้ยน่ากินน่ากินพี่น้องข้าวเหนียวมาจำเนาะข้าวเหนียวมาคุยเพิ่นใส่อันบักทั่วน้ำได้พี่น้องนี่แหละมันก็ดีมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ มันก็ดีอย่างหนึ่งเดี๋ยวก็สิได้ซิมนะพี่น้องเอ้ยก็สิได้ซิมเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องมาซิมน้องข่อยเนาะว่าเป็นตาแซ่บบ่
ซิมจ้ะ
พี่น้องมาซิมน้องข่อยเด้อพี่น้องข่อยสิซิมมาเป็นสิแซ่บจังใด
ซิมเบิงซิมเบิง
ข่อยสิซิมพี่น้องเบิ่งเด้อ อืม
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ มันนุ่มๆพี่น้อง
อยู่ ฮะ
มันนุ่มๆอีก
นุ่มๆแบบไหนอ่ะ
อีกหนึ่งช้อนถึงจะรู้แน่ชัด นี่แหละต้องขอบคุณอาหัวอันผงวิเศษ
ไม่เห็นทอดเลย
ผงวิเศษอร่อยทุกที่ พี่น้องชิมก่อน อืมแซ่บพี่น้อง
แซ่บไหม
แซ่บหลาย
แซ่บคักแซ่บหลาย
แซ่บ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 
แซ่บอีหลีอีหลอ นั่นแหละอาทิตย์หนึ่งทั้งอาทิตย์แหละกินลาบเนี่ย
แซ่บอีหลีพี่น้องเขาบอกอีหลีได้เนี่ยเขาจะเฮ็ดน้ำแบบนี้แหละเพราะว่า เกิดมาเกิดไปร้อยเอ็ดนะเกิดกับกลับบ้านข่อยก็สิลองเฮ็ดแบบนี้กินเบิ่งเนาะอัน เฮ็ดกับข้าวบ้านเฮาเนาะอยู่เฮ็ดกับบ้านเฮากิน
ลาบ เผ็ดไหมแตนเผ็ดปะ
คุยกับ
ถ้าไม่เผ็ดถ้าถ้าไม่เผ็ดฉันจะใส่พริกให้หมด
พอแล้วล่ะไม่ต้อง แล้วแต่แล้วแต่
เผ็ดปะล่ะ
ถามว่าเผ็ดไหมณตอนนี้กินก็ยังไม่เผ็ดแต่ถ้ากินนานๆไปอาจจะเผ็ด
กินกับข้าวนะ
จ้ะ ก็ค่อยไปละเอ็ดนะพี่น้องก็เสียจังซี่ล่ะไปคุยกับข้าวเหนียวพี่น้อง คุยกับข้าวเหนียวก็สิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าโทรมาถามคอยเด้อคอยจำบ่ได้
<laughs> ไม่ไม่โทรมาถามเพราะว่าหนูดูใน YouTube แล้วหนูจำได้หนูจะ
คอยจำคอยจำบ่ได้ดอก
หนู หนูก็จะเปิดเอา อืมหนูก็จะเปิดดูนั่นแหละพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเนาะเขาก็จะจำได้ศูนย์สี่แล้วพี่น้องเขาก็จำเอาเนาะว่าเป็นไงฟูฟักรักจำ
หอมอ่ะ เวลามันไปไอ้ซึมกับพวกน้ำไอ้พวกลาบเนี่ยนะมันจะอร่อย
อืม
มันซึม
นั่นแหละพี่น้อง อันพี่น้องจังไดก็ขอบคุณหลายๆเนาะเดี๋ยวเขาจะตำน้ำจิ้มให้อันนั้นก้อยไก่อันปลาก่อนจ้าเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งอ่ะวิธีเฮ็ดเตาอันนี้จังใดเนาะพี่น้องพี่น้องกับพี่น้องซื้อพี่น้องจะได้รู้เนาะว่าเฮ็ดจังใดเนาะ
เดี๋ยวจะตักแจกพี่น้องเด้อคนละถ้วยละถ้วย
อืม จ้า พี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องมานี่มาเบิ่งลาบวิธีเฮ็ดลาบพี่น้องกันเนาะโอเคจ้า
ไปเลย
สวัสดีค่ะ คุณพี่สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ